ผู้ใหญ่บ้านบอกซื้อวันนี้ได้ดู6 วันเบิ่งจนตาสวดแมนค่ะ หนูน้ำใจคิดถึงพี่ๆบ้างไหมคิดถึงค่ะคิดถึงพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้พี่สแตมไม่ได้มานะคะ เย่ๆต่างประเทศไปยกทีมเลยนะได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ ไปแล้ว เอาใหม่ค่ะพี่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ได้เอาใหม่ได้ บอกคอปเตอร์ซ้อมเพลงเยอะๆนะเดี๋ยวน้องจะลงนะได้เลยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณแทนน้องนะคะเดี๋ยวบอกน้องให้นะคะ น้องจะสุดยอดเลยค่ะทำให้ใครได้ใช้ได้ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะโตเกียวขอบคุณค่ะ วัดเนินปุญญารามนะคะ นี่ค่ะคุณครูชินจังคุณชินจัง คุณครูชินจังมาแล้วนะคะ ตัวหน้างาน150 บาทค่ะ น้องยูริไม่ได้มาวันนี้นะคะ ครูกีตาร์น่ารักเทรนนักร้องด้วยใช่ค่ะน่ารักมากๆขอดูหน้าเด็กๆตอนนี้เด็กๆอยู่ข้างล่างหมดเลยนะคะ น้องลีโอเด็กเด็กๆไม่ได้เช็คนะคะเพราะว่าเด็กๆร้องเพลงที่แบบชินแล้วนะคะแต่ว่าพี่ๆเช็คเพราะมันเป็นเพลงใหม่นะคะ วันนี้ไลฟ์กล้องใหญ่ใช่ค่ะ น้องสแตมได้มาไหมไม่ได้มานะคะพี่สแตมไม่ได้มาเด้อ พี่กีตาร์น่ารักใช่ค่ะพี่กีตาร์น่ารักมากๆเลยนะคะ บัตรหน้างาน150 บาทใช่ค่ะ พี่อาร์ตเราจะซ้อมไหมคะ บอกอาจารย์น้องตีไหมเพราะว่ามันจะเหลือเวลาไม่เท่าไหร่แล้วอะ ไม่ได้ซ้อมแล้วใช่ไหมโอเค ครูกีตาร์น่ารักมากใช่ค่ะ แล้วโตเกียวมิวสิคขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะพี่กีตาร์เก่งมากเลยนะคะ ซ้อมให้แดนเซอร์แล้วก็ นักร้องทุกคนเลยนะคะ
ปิดไมค์ยังครับพี่
ไม่ได้เปิด
พอดีว่า
ไม่ได้เปิดค่ะไม่ได้เปิดค่ะ ใช่ค่ะ ตั้งแต่เจ้าเปิดวงพยาบาลค่อยนอนดึกทุกวันเลย นอนดึกเพราะว่าเบิงมันบ่ค่ะเบิงเราไม่ความสุขกับเบิงไปโหลดพี่น้อง หาความสุขให้ตัวเองนะคะ หาความสุขให้ตัวเองด้วยการที่ซื้อบัตร129 บาทค่ะบอสบิ๊กมาแล้วนะคะ พี่บิ๊ก
ใช่ แล้วหลอดมันออกมา จะดึงมัน
เราจะสู้ได้ขอบคุณค่ะ
อะไรสุดได้นั้น ประมาณนี้แล้วก็
ขอบคุณค่ะ หนูก็ไม่แน่ใจนะคะว่าให้เวลาซ้อมเยอะหรือน้อยนะคะอันนี้นะอาจจะเป็นแบบว่าเวลาที่เขากำหนดมาให้อะไรแบบนี้นะคะ ตะเกียบขึ้นมาเลยขอบคุณค่ะเป็นไรพี่บิ๊ก
ทุเรียน
อุ้ยอยากกินหนูชอบ พัฒนาต่อไปนะขอบคุณค่ะตั้งแต่ร้องเมลอนได้สนุกมากขอบคุณค่ะแสดง4 ทุ่มตรงนะคะ พี่ใส่เสื้อสีเขียวชื่อพี่กีตาร์นะคะ ชื่อพี่กีตาร์ค่ะ ชื่อพี่กีตาร์นะคะดู ใช่ค่ะบอสอาจจะแบบเหนื่อยๆเพราะว่ามีงานเยอะนะคะเพราะว่าบอสค่อนข้างงานค่อนข้างเยอะนะคะลูกสาวน้ำตาลเริ่มจากโมงเริ่ม4 ทุ่มค่ะ4 ทุ่มตรงนะคะบัตรหน้างาน150 บาทนะคะ บัตรในไลฟ์สด129 บาทนะคะพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อได้เบิ่งมือนี้ได้เบิ่งมืออื่นได้เบิ่งมือฮื้อได้เบิ่งมือฮื้อมือฮื้ออีก ให้ดูทั้งหมด6 วันดูให้ตาแฉะไปเลยนะคะ ค่ายโตเกียวกระแสมาแรงมากค่ะตอนนี้ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ชวนแม่ซื้อบัตรแล้วบอกสถานที่แม่ ใช่ค่ะ
มัน ใช่ไหมคะ
เป็นนักครูสอนเต้นแล้วก็เป็นคนเต้นด้วยนะคะ กำลังใจให้ครูกีตาร์นะขอบคุณค่ะติดตามแต่ EP 1ถึง EP 13น่ารักมากๆเลยขอบคุณนะคะ กำลังใจให้ครูกีตาร์บอสพักผ่อนน้ำเด้อบอสพักผ่อน นะคะตอนนี้บอสมาดูนะคะมาดูงานนะคะ ใช่ค่ะดูแล้วมีความสุข ทุกครั้งที่ได้ดูไลฟ์ขอบคุณค่ะน่ารักจังเลย ตอนนี้ซ้อมอยู่นะคะ ตอนนี้อุดรธานีฝนตกนะคะแล้วก็ อยุธยาก็ฝนตกนะคะตอนนี้ฝนตกเยอะมากแต่ว่าที่นี่เราไม่ตกเลย ค่ายโตเกียวมิวสิกมีแต่คนเก่งๆขอบคุณค่ะขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อมาจากคนนักร้องมาสุคนยกเว้นพี่สแตมนะคะพี่สแตมไม่ได้มานะคะไปทำธุระที่บ้านนะคะคิดถึงลูกสาวน้ำตาลจะขอบคุณค่ะแม่สวัสดีแม่นางนะคะจีนี่แต่งตัวน่ารักขอบคุณค่ะเขาดูจริงจังกับงานดีจังใช่ค่ะเพราะว่าเราต้องทำโชว์ทุกโชว์งานทุกงานเพลงทุกเพลงออกมาให้ดีที่สุดนะคะเวลาเราน้อยแต่ว่าเราก็เต็มที่นะคะ เวลาจากพักผ่อนหรือว่ามีเวลาว่างสักนิด10 นาที20 นาทีก็ถือว่าเป็นการที่ทำเวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ ทำให้เรามีเวลาซ้อมอาจจะนิดนึง10-20 นาทีก็เป็นเวลาที่เราจะต้องซ้อมนะคะพี่น้อง พอเราพักผ่อนเต็มที่แล้วเรามาเช็คซาวด์พอมีเวลาก็ซ้อมนะคะเพื่อที่จะทำให้โชว์ทุกโชว์ออกมาดีที่สุดนะคะ กีตาร์สอนเต้นดีจังเลย ใช่ค่ะพี่กีตาร์เป็นครูสอน dance แล้วก็เป็นแดนเซอร์ด้วยนะคะนอนดึกอดหลับอดนอนมา2 เดือนแล้วป๊าด อดโดนนะคะ อยากเห็นบอส ตอนนี้บอสอยู่ข้างล่างนะคะ เมลอนเข้ากับหนูมากเลยขอบคุณค่ะ ได้พักผ่อนนะคะได้พักผ่อนทุกคนนะคะนอนเต็มอิ่ม8 ชั่วโมงทุกคนนะคะ
เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว
มีแต่คนให้กำลังใจพี่กีตาร์เยอะมากเลยเพราะพี่กีตาร์แบบว่าดูแบบซ้อมแบบซ้อมแดนเซอร์นักร้องแบบเก่งมากใช่ค่ะ
จริงไหมครับกีตาร์ขอบคุณมากๆนะครับที่เห็นนักเต้นตัวเล็กๆคนนี้นะครับ
จริงๆเขาบอกว่า
งานกีตาร์ส่วนใหญ่อยู่หลังบ้านครับก็จะทำแบบประมาณ
ถามว่าครูกีตาร์พี่กีตาร์เป็นครูสอนแดนเหรอเราบอกว่าใช่เป็นทั้งครูเป็นทั้งแดนเลย เก่งมากเลยนะคะ เหนื่อยไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะคะไม่เป็นไร